เราเนี่ยมีสาขาทั้งหมดนะครับ32 สาขาเราปิดหมดเลย รายจ่ายเท่าเดิมรายรับไม่มี ผมมีพี่น้องประมาณ 400 คน ครอบครัวฟินิกซ์เราต้องอยู่ให้ได้ โควิดเนี่ยเป็นวิกฤต แต่เรามองเป็นโอกาส เราอยากจะ transform องค์กรของเราเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เราก็ได้แค่คิด แต่วิกฤตเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราได้ทำสิ่งที่ยังไม่ได้ทำไปคนเดียวอ่ะมันไปได้ไว แต่ถ้าไปได้ไกลอ่ะต้องไปด้วยกัน ผมชื่อพันธชัย ปาทานนะครับ เป็น CEO ของบริษัท Phoenix Premium Car Cleaning ครับ เราก็คลุกคลีนะครับอยู่กับวงการล้างรถมาตั้งแต่เด็กๆครับคำว่าล้างรถมันอยู่ในสายเลือดแล้วครับมันเหมือนแบบว่าเราเกิดมาเราก็เจอแต่สิ่งแบบนี้ตื่นมาก็ได้รับแต่เรื่องล้างรถมาโดยตลอด แล้วเราก็ชอบรถอยู่แล้วด้วย ครอบครัวเราก็ทำล้างรถมาโดยตลอด จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ได้ซึมซับได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์จากคุณน้าคุณแม่มาโดยตลอด เราก็เลยจะนำมาพัฒนาองค์กรของเราให้ก้าวต่อไปยังไง ฟินิกซ์ของเราเนี่ยมีสาขาทั้งหมดนะครับ32 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งใน 32 สาขาของเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั้งหมด วันที่เขาประกาศว่าห้างสรรพสินค้าต้องปิดเราปิดหมดเลย รายจ่ายเท่าเดิม รายรับไม่มี สิ่งที่เราต้องกลับมาคิดสิ่งแรกเลยก็คือครอบครัวของเรา ตอนนี้ผมมีพี่น้องประมาณ 400 คน ผมมองตาเขาแล้วแบบไม่เป็นไร ครอบครัวฟินิกซ์เราต้องอยู่ให้ได้ ทางฟินิกซ์เราก็คิดเลยว่าโอเค เราจะไม่หยุดแค่นี้เราตั้งวิสัยทัศน์ของเราว่าเราจะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการทำความสะอาดรถยนต์ซึ่งโควิดเนี่ยเป็นวิกฤต แต่เรามองเป็นโอกาส เราอยากจะ transform องค์กรของเราเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เราจะต้องเป็นผู้นำให้ได้ เราก็ได้แค่คิด แต่วิกฤตเนี่ยมันไปเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราได้ทำสิ่งที่เราคิดไว้แต่ที่ยังไม่ได้ทำตอนนี้เราได้ทำแล้ว ลูกค้าทุกคนเข้ามาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่สแกน QR code และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน เป็นเจ้าแรกที่กล้าพูดได้เลยว่าเราสามารถรับรถผ่านระบบออนไลน์ได้ ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมา เราจะไม่ลดเงินเดือนพนักงานแม้แต่บาทเดียว เราจะไม่ลดสวัสดิการที่เขาเคยได้แม้แต่อันเดียว เรามองกลับกันว่าการที่เราหักค่าตำแหน่งเขา500 บาท สมมุติเรารวยขึ้นไหม เราไม่ได้รวยขึ้น แต่เขาอะ500 บาทของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ผมมองว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่มีความสุขมากกว่า ผมจะบอกกับพนักงานทุกคนว่าไปคนเดียวอ่ะมันไปได้ไว แต่ถ้าไปได้ไกลอ่ะต้องไปด้วยกัน เราก็เปลี่ยนใหม่เลยแล้วนโยบายของฟินิกซ์เราคือเราจะไม่หักเงินแม้แต่นิดเดียว แล้วพนักงานเขาก็ตั้งใจทำงานมากขึ้น เขารู้สึกภูมิใจในองค์กรของเรามาก เลยทำให้ส่งผลถึงยอดขายขึ้นมาเวลามียอดขายที่เพิ่มมากขึ้น มันสวนกระแสกัน มันมาจากความตั้งใจจริง ๆ ของพนักงาน และความเชื่อมั่นของลูกค้าในช่วงนั้นจริงๆ ที่ทำให้ฟินิกซ์ของเราก้าวจนถึงทุกวันนี้ได้ ความล้มเหลวของผมเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นให้เราประสบความสำเร็จ ถามว่าผมประสบความสำเร็จหรือเปล่าผมว่าไม่ แต่คนที่จะมาประสบความสำเร็จได้ มันก็ต้องมาเจอความล้มเหลวก่อน เมื่อโควิดรอบแรก นอนอยู่บ้าน 3 เดือน คิดอย่างเดียวว่าทำไมต้องเป็นฉันด้วย จะทำยังไงให้ลุกจากตรงนั้นขึ้นมาเร็วที่สุด ก็เลยคิดไปถึงพี่น้องของผมอีก 400 คน ที่รอคำตอบจากเราอยู่ว่าเขาจะอยู่ยังไง มันก็เลยเป็นตัวกระตุ้น ผมว่าตรงนั้นเป็นความล้มเหลวแล้วเป็นวิกฤตหนักที่สุดที่เคยเจอมาคำว่าล้มเหลวผมคิดว่ามันเป็นบันไดขั้นที่ 1 ที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ผมมีคติที่ผมชอบมากเลยนะของในหลวงรัชกาลที่9นะครับบอกว่าเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยเราอย่าเป็นแค่ชื่อ เราต้องเข้าใจปัญหาจริงๆ เอาง่ายๆเราอาบน้ำสระผมมือเราเปื่อยแล้วแต่เนี่ยเขาต้องอยู่กับล้างรถประมาณเป็นวันๆขอดูมือ ปรากฏว่ามันไม่แค่เปื่อยไงมันมีแบบแผลเต็มไปหมดเลย เราก็กลับมามองว่าโหมันหนักขนาดนี้เลยเหรอทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ปัญหามันเกิดจากอะไร อ๋อ มันเกิดจากโฟมครับ โฟมมันกัดมือ ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนอะไรครับ ก็กลับมาที่ product ผมได้ไอเดียจากพนักงานทำไมเราไม่ทำ product ให้เป็นแบบไม่กัดมือ เราก็เอาตรงนั้นอะมาพัฒนาต่อ อันนี้มันเป็น3คำที่ได้เรียนรู้มาแล้วก็ใช้มาโดยตลอด สิ่งที่เราอยู่ได้อยู่ทุกวันนี้คือเรามององค์กรของเราว่าเราไม่สามารถโตคนเดียวได้ อยากจะให้ทุกคนมองพนักงานของเราคือครอบครัว เชื่อมั่นว่าทีมงานของเราเก่ง ทีมงานของเราดี คุณภาพชีวิตของทีมงานเราดี ธุรกิจเราถึงจะโต คำเดียวสั้นๆจากใจเลยครับคำว่าสู้คำว่าสู้ไม่ใช่แค่ว่าคำพูด แต่มันคือการกระทำใครก็พูดได้ฉันสู้แล้ว เวลาสู้เนี่ยต้องกลับมาดูว่าเราสู้กับอะไร สู้กับความที่เราชอบกับมันจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าไม่ชอบถ้าไม่รักอย่าไปสู้ถอย สู้แล้วถ้าเราล้มเราจะอยู่ได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าธุรกิจของ SME ไทย ผมว่ามันไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว ก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันดีที่สุดไม่มีใคร perfect 100%ก็อยากจะให้ทุกคนหันมามองถึงคนรอบข้างของเราด้วยว่าเขาอยู่ดีกินดีหรือยัง